ส่งความสุขปลายปีกับงาน MahanakhON Festive Carnival ณ คิง เพาเวอร์มหานคร ช่วงเทศกาลวันหยุดนี้ KingPower MahanaKhon ขอเชิญชวนคุณสัมผัสประสบการณ์เฉลิมฉลองเทศกาลส่งความสุขแห่งปี ที่จะเปลี่ยน KingPower MahanaKhon ให้เป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งความสุขกับงาน MahanaKhON Festive Carnival พร้อมพบกับความสุขสุดสนุกสนานรื่นเริงตลอดวันหยุดค่ะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ถึงวันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นอกจากนี้ KingPower MahanaKhon ยังขนสาวๆจาก โฟร์ อีฟ ค่ะมาร่วมส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆ และมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมค่ะ และแฟนๆ ภายในงานค่ะ ยังได้มีโอกาสร่วมลุ้น Lucky Fan เพื่อลุ้นของขวัญสุดพิเศษภายในงานอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์สุดพิเศษในงาน MahanaKhON Festive Carnival ให้คุณได้ร่วมลุ้นสุดสนุกตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ถึงวันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
โฟร์ อีฟ
ใช่ วันนี้ก็มาร่วมงาน MahanaKhON Festive Carnival ค่ะ ก็ทาง KingPower ชวนพวกเรามาก็สนุกดีค่ะ ได้เจอ For Eye
ของกินเยอะมากเลยค่ะ
เราเราอยากเดินไปกินกันเองมากๆเลยค่ะ
กิจกรรมด้วยเยอะมาก
ใช่ใช่ยังเลยค่ะมี
แต่ว่าเดินผ่านแล้วน่าเล่นทุกอย่างเลย
มีแต่เล็ง
เขาแจกชับมาก
หนูมีเล็งบูธหนึ่งไว้ค่ะ
ยังไงคะ
หนูจะต้องกินมันให้ได้
ใช่
ไอติมตรงนั้น
ใช่
เดี๋ยวเสร็จงานไปเลย
มันจะต้องอยู่ในท้องหนูแน่นอน
ไปรับเลย
ม้าหมุนม้าหมุน
มาหมุนมาหมุนอ่ะค่ะก็มันเป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นของงานที่นี่ค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายพวกเรายังไม่ได้เล่นเราต้องเล่นพรุ่งนี้เขาจะเปิดให้หมุนพรุ่งนี้
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากงาน MahanaKhON Festive Carnival ด้วยนะคะ มีทั้งของกินแล้วก็มีซุ้มแบบของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เป็นแบบว่าเป็นปิดท้ายปีดีๆ นี่เองก็ถ้าไม่รู้ว่าอยากมาเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็มาเที่ยวที่นี่ได้ ใช่
ค่ะก็สำหรับใครนะคะปีใหม่ปีนี้ไม่รู้จะไปไหนหรือว่าช่วงคริสต์มาสไม่รู้จะไปไหนก็สามารถมาที่ตึกมหานครได้เลย แล้วก็ด้านหลังพวกเรานะคะ
ม้า
ม้าหมุนจะเริ่มหมุนวันนี้เลย
หลังจากนี้
จนถึงวันที่
หนึ่งมกรา
หมุนข้ามปีไปเลย มากันเยอะๆได้นะคะ
ชวนแฟนชวนเพื่อนชวนครอบครัวมาได้ค่ะ